สวัสดีครับมาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะ แนะนำวิธีการสระแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเทแชมพูลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็หยดน้ำ แบบนี้นะครับ ใช้มือตีฟองให้ฟองขึ้นได้เยอะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราเอาแฮร์พีชลงมาเลย ใช้วิธีการลูบกำนะครับ ใช้วิธีการลูบกำ ไม่ต้องขยี้ขยำนะครับ เพราะจะทำให้เส้นผมพันกันนะครับ ถ้าเราขยี้ขยำ ใช้วิธีการลูบเอานะครับ เราไม่ต้องใช้ไม่ต้องลงแรงเยอะมากนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีสระแฮร์พีชปิดผมบางครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเทน้ำออก ล้าง นะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างจนไม่มีฟองนะครับ แล้วก็ หมักทรีทเมนต์นะครับ ทรีทเมนต์ที่ผมใช้จะเป็นทรีทเมนต์ตัวนี้นะครับ ใช้ดีมากเลย ซองนึงใช้ได้หลายครั้งนะครับ ผมจะเทไว้ในครึ่งซอง ผม หมักรอบนึงผมใช้ประมาณครึ่งซองครับ ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ แล้วก็ล้างออก ผมจะล้างออกเลยนะครับ ล้างจนฟองหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ที่หนีบเป็นที่หนีบแบบนี้นะครับ ปึ๊บเราหนีบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเอาไปตากไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หลังบ้านนะครับ หน้าบ้านก็ได้นะครับ ตากไว้ที่อากาศถ่ายเทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ